สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเจาะลึกเรื่องอีลอน มัสก์กันหน่อยดีกว่านะคะ คนที่แบบเราเห็นในข่าวบ่อยมาก บทบาทเยอะเหลือเกิน ทั้ง SpaceX เรื่องอวกาศ Tesla รถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็มี Starlink เน็ตดาวเทียม การเปลี่ยน Twitter เป็น X อีกแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็มีXAI แล้วก็หุ่นยนต์ Optimus ด้วย วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทั้งบทความบทวิเคราะห์ จะมาลองกลั่นกรองสังเคราะห์กันดูว่าแก่นมันคืออะไร แนวคิดเบื้องหลังคืออะไร แล้วก็มีประเด็นไหนที่น่าคิดน่าถกเถียงกันบ้าง จากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะให้เห็นภาพรวมที่ชัดขึ้นนะจากข้อมูลที่เราสำรวจมาว่าคนคนนี้เขาส่งผลกระทบต่อโลกเทคโนโลยี แล้วก็อนาคตยังไงบ้าง คือมองจากหลาย ๆ มุมเลยครับ
ถ้าให้ย้อนไปจุดเริ่มต้นเขาเลย ข้อมูลบอกว่าเริ่มเขียนโค้ดขายเกมตั้งแต่เด็กๆเลยนะ อายุ 12 ก่อนจะมาตั้ง Zip2 แล้วก็ PayPal
อือหือ
ซึ่งการขาย PayPal เนี้แหละค่ะ ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนทุนก้อนใหญ่ที่ทำให้เขากล้าไปลงทุนในความฝันที่มันใหญ่กว่าเดิมมาก
ใช่ครับ แล้ววิสัยทัศน์หลัก ๆ ที่ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งพูดตรงกันก็จะมีอยู่ 2 แกนใหญ่นะครับหนึ่งก็คือลดโลกร้อน ใช้พลังงานสะอาด อันนี้ก็คือภาพของ Tesla กับ Solar City กับ 2 คือ ลดความเสี่ยงที่มนุษย์จะสูญพันธุ์ด้วยการไปตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์อื่น โดยเฉพาะดาวอังคาร อันนี้ก็คือภารกิจหลักของ SpaceX เลย
ๆ ดาวอังคารนี่ดูเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ ถ้ามาดูที่ Tesla ก่อน ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่ามันไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์เนาะ
ครับ
แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มองเรื่องพลังงาน มองเรื่อง AI แบบครบวงจรเลย จุดเปลี่ยนสำคัญอันหนึงที่ข้อมูลพูดถึงเยอะคือ Giga Factory
อือหือ
ไม่ใช่แค่โรงงานแบตเตอรี่ธรรมดา แต่เป็นการเดิมพันใหญ่เลย เรื่องผลิตเอง คุม supply chain เอง
ใช่ครับ การทำ vertical integration แบบนี้มันต่างจากค่ายรถเดิมๆ เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับ AI ใน Autopilot ที่แบบพัฒนาชิปเองด้วยฮาร์ดแวร์ 4.0
อืม อันนั้นเป็นหัวใจของระบบขับขี่อัตโนมัติเขาเลยนะ
แล้วก็เครือข่าย Supercharger ที่ใช้ง่าย อันนี้ก็ปูทางให้โมเดล 3 แบบแจ้งเกิดเลย
ครับ แต่ข้อมูลอีกด้านก็บอกว่า ไอตอนจะผลิต Model 3 ให้ทันยอดจองเนี่ย โอ้โห มันก็คือช่วงที่เรียกว่า production hell เลยนะ
อ๋อ ใช่ใช่ได้ยินอยู่ค่ะ
มันสะท้อนความยากเหมือนกันนะ กับการขยายสเกลนวัตกรรมอะไรแบบนี้ ส่วน SpaceX นี่ก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์จริง ๆ ครับ ด้วยจรวด Falcon 9
ที่เอากลับมาใช้ใหม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ จุดเนี้ยแหละที่ข้อมูลบอกว่าลดต้นทุนการส่งของขึ้นอวกาศไปมหาศาลเลย มันก็เลยเปิดทางให้โครงการอย่าง Starlink ที่เป็นเน็ตดาวเทียมได้
ซึ่งเห็นว่าล่าสุดก็ได้อนุมัติใช้ในซาอุแล้วสำหรับการบินการเดินเรือ
ครับผม แต่เป้าหมายใหญ่สุดๆ ก็ยังเป็นเรื่องการไปดาวอังคารอยู่ดี
ความทะเยอทะยานเขายังไม่หมดแค่นั้นนะคะ มีโปรเจกต์อื่นอีกอย่างหุ่น Optimus
อ๋อครับ
ที่ข้อมูลบอกว่าอาจจะมาต่อจูดเรื่องแรงงานในอนาคตได้
อืม ก็น่าสนใจ
Neuralink อีก เชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มี XAI ที่ประกาศว่าจะสร้าง AI ที่แสวงหาความจริงสูงสุด
คือนอกจากสร้างธุรกิจแล้วเนี่ย ข้อมูลก็ยังพูดถึง action ของเขาในสถานการณ์วิกฤตด้วยนะ อย่างตอนทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวง
อ๋อ เรือดำน้ำจิ๋ว
ใช่ครับครับ ที่พยายามสร้างเรือดำน้ำจิ๋วไปช่วย ถึงสุดท้ายจะไม่ได้ใช้ แต่ก็มอบให้ไทยไว้นะ หรือตอนเฮอริเคนที่เปอร์โตริโก เขาก็ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ช่วยโรงพยาบาล
อืม ก็ดูเป็นคนลงมือทำจริง
ครับ แต่ตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะมีบทวิเคราะห์เหมือนกันที่ตั้งข้อสังเกต เรื่องแรงจูงใจ ว่าเอ๊ะ เป็นเรื่องความเป็นผู้นำที่อยากแก้ปัญหาจริง ๆ หรือว่ามีเรื่องภาพลักษณ์เข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
ก็น่าคิดนะคะ อีกเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมาก คือการเปลี่ยน Twitter เป็น X
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
ใช่ วิสัยทัศน์ที่ข้อมูลพูดถึงก็คืออยากจะสร้างเป็นซูเปอร์แอปแบบรวมทุกอย่างไว้ในแอปเดียว
อืม
แต่ก็ดูเหมือนจะเจอความท้าทายเยอะเหมือนกัน ทั้งเรื่องกฎระเบียบ การยอมรับจากผู้ใช้เดิม
ครับ แล้วก็มีข้อมูลเรื่องผลประกอบการด้วยนะ ที่แม้จะบอกว่ามีกำไรที่ปรับแล้ว แต่รายได้รวมจริง ๆ มันลดลงนะ แล้วก็มีการปรับวัฒนธรรมองค์กรครั้งใหญ่ ลดคนไปเยอะมาก
โห การลดคนนี่กระทบเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นนี้มันก็โยงกับเรื่องภาวะผู้นำเขานะครับ มีการวิเคราะห์จาก Hogan Assessments ที่น่าสนใจ เขาชี้ว่ามัสก์เนี่ย เก่งทะเยอทะยานสูงมาก แต่ก็มีด้านที่เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน เช่น อาจจะสมบูรณ์แบบเกินไป หรือมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ
อือฮึ
ซึ่งการที่เขาเปิดเผยว่าเป็น Asperger กับสไตล์การบริหารที่ลงรายละเอียดเยอะๆ ที่เรียกว่านาโนเนี่ย มันก็อาจจะเข้าข่ายแนวคิด Apple Paradox ที่ว่าผู้นำที่สร้างนวัตกรรมเก่งๆ บางทีก็มีสไตล์การบริหารที่ท้าทายสำหรับคนรอบข้าง คล้ายๆ Steve Jobs ว่างั้นเถอะ
เข้าใจเลยค่ะ ความท้าทายมันไม่ได้มีแค่เรื่องธุรกิจเนาะ แต่ความฝันอย่างเรื่องไปดาวอังคารนี่ก็มีคนตั้งคำถามเยอะเหมือนกัน มีบทความจาก The Verge ที่วิเคราะห์ปัญหาไว้หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องชีววิทยา ร่างกายมนุษย์จะไหวไหมอยู่ในอวกาศนาน
ครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอีกมหาศาลเลยนะครับ ในการไปใช้ชีวิตที่นั่น
ๆ อืม จริงค่ะ
ซึ่งฝั่งผู้สนับสนุนเขาก็ตอบโต้ในข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าSpaceX เนี่ยโฟกัสที่การสร้างระบบขนส่งให้มันถูกลงก่อน ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย แล้วก็เป็นเป้าหมายที่แบบระยะยาวมากๆ ต้องใช้เวลาพัฒนาอีกเยอะ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตมาก ๆ เลยนะคะ แล้วถ้ามองใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อย ในไทยล่ะคะ มีประเด็นอะไรที่ข้อมูลพูดถึงเป็นพิเศษไหม
มีครับ มีข้อมูลที่ชี้ถึงข้อกังวลของผู้ใช้เทสลาในไทยอยู่เหมือนกัน หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องเบี้ยประกันภัยที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับรถทั่วไป
อ๋อ ได้ยินมาเหมือนกันค่ะเรื่องนี้
ครับ แล้วก็มีความคาดหวังอยากให้ขยายศูนย์บริการเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะศูนย์ซ่อมสี ซ่อมตัวถังให้มันครอบคลุมมากขึ้น
ก็เป็นความท้าทายของการขยายตลาดใหม่ๆเนาะ
ใช่ครับ สะท้อนเรื่องนี้เลย
งั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยอีลอน มัสก์ก็เป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในหลายวงการจริง ๆ นะคะ วิสัยทัศน์ต้องบอกว่าใหญ่มาก กล้าเสี่ยงลงมือทำเร็ว
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันทุกก้าวของเขาก็เต็มไปด้วยคำถามความท้าทายจริง ๆ ทั้งเรื่องความเป็นไปได้ของโครงการ สไตล์ผู้นำที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างด้วย
ใช่เลยครับ มันก็เลยนำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะ ที่ต่อยอดจากข้อมูลที่เราดูกันมา ว่าด้วยความเชื่อมโยงของธุรกิจเขาที่มันหลากหลายมาก ๆ ตั้งแต่พลังงานขนส่ง อวกาศ อินเทอร์เน็ต AI หุ่นยนต์ ภาพสุดท้ายจริง ๆ ที่มัสก์อยากจะสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่หรืออีกมุมหนึ่งการที่เราผลักดันเทคโนโลยีไปข้างหน้าเร็วขนาดนี้เนี่ย เราจะหาจุดสมดุลได้ยังไง ระหว่างความก้าวหน้ากับผลกระทบต่อมนุษยชาติในระยะยาว